อย่าเอาใจฝากไว้กับคน ให้เอาใจฝากไว้กับธรรม ธรรมะย้ำเตือนแก่พระฝรั่งโดยหลวงปู่ชาสุภัทโท พระฝรั่งรูปหนึ่งซึ่งมีนามว่าพระฟิลลิป ญาณธัมโม ท่านถือกำเนิดที่ประเทศออสเตรเลีย เดิมท่านเป็นอาจารย์ฝึกสอนชีววิทยา แต่เพราะความบังเอิญได้รู้จักพระพุทธศาสนา จึงเกิดความศรัทธาเลื่อมใสและสนใจในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก เป็นเหตุให้ท่านได้ผันชีวิตเข้ามาบวชเป็นพระภิกษุในบวรพุทธศาสนา ได้ไปศึกษากรรมฐานกับหลวงปู่ชาสุภัทโท ณ วัดหนองป่าพงจังหวัดอุบลราชธานี ที่วัดหนองป่าพงแห่งนี้มีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นกับพระฟิลิป ซึ่งทำให้ท่านเกิดความประทับใจ และจดจำมิรู้ลืม ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เรื่องมีอยู่ว่า พระฟิลิป ญาณธัมโมท่านได้ไปบิณฑบาตกับเพื่อนพระด้วยกัน ซึ่งเป็นพระฝรั่ง ขากลับพระฝรั่งรูปนั้นได้พูดตำหนิติเตียนพระด้วยกันว่า รูปนั้นนิสัยไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ อีกรูปหนึ่งนั้นก็มีนิสัยอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เข้าท่าไม่เข้าทางแย่มากๆ พระฟิลิปได้ฟังพระฝรั่งรูปนั้นติเตียนพระรูปอื่นให้ได้ยินแบบนั้น ก็เกิดความไม่พอใจ และนึกอยู่ในใจมาตลอดทางว่า เอ เราเป็นพระด้วยกันทำไมไม่เมตตากันล่ะ ไปตำหนิติเตียนผู้อื่นทำไม ไปตำหนิเขาทั้งๆที่ตัวเองก็ยังปฏิบัติได้ไม่ดีเท่าไร พอกลับมาถึงวัด ท่านก็ยังไม่หายจากอาการไม่พอใจนั้น อารมณ์ไม่พอใจมันยังค้างๆอยู่ในหัวใจท่านตลอด จะทำกิจวัตรอะไรอารมณ์ไม่พอใจนั้นมันก็ยังโผล่หน้าไม่ให้เห็นอยู่ร่ำไป บังเอิญช่วงจังหวะนั้นเป็นช่วงจังหวะที่ท่านเดินผ่านหน้ากุฏิหลวงปู่ชา ได้ยินเสียงหลวงปู่ชาทักทายว่า Good morning แล้วส่งยิ้มให้ท่าน ท่านได้พนมมือแล้วกล่าวตอบว่า Good morning หลวงพ่อ อารมณ์ไม่พอใจที่ค้างค้างอยู่ในใจท่านได้หายไปทันที และมีอารมณ์ดีใจเข้ามาแทนที่ ดีใจที่หลวงปู่ชาได้ทักทายท่านด้วยภาษาอังกฤษ ซึ่งปกติแล้วหลวงปู่ชาท่านพูดภาษาอังกฤษได้แค่สองสามประโยคเท่านั้น การที่จะได้ยินท่านใช้ภาษาอังกฤษทักทายจึงเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีให้เห็นง่ายๆ เหตุฉะนี้พระฟิลิปจึงดีใจมาก และมีอารมณ์ชื่นมื่นตลอดทั้งวัน พอถึงตอนเย็น พระฟิลิปก็เข้าไปหาหลวงปู่ชาที่ใต้ถุนกุฏิเพื่อถวายการนวดเท้าให้พร้อมกับพระทั้งหลาย ไม่นานเสียงสัญญาณระฆังก็ดังขึ้น บ่งบอกว่าเป็นเวลาสวดมนต์ทำวัดเย็น หลวงปู่ชาท่านมักจะเรียกพระฟิลิปว่าท่านญาณท่านญาณอยู่เสมอ ซึ่งคำว่าท่านญาณนี้เป็นคำย่อมาจากคำว่าญาณธัมโมอันเป็นฉายาของพระฟิลิปนั่นเอง มาครั้งนี้หลวงปู่ชาท่านก็เรียกพระฟิลิปอีกว่าท่านญาณอยู่นี่กับผมนะ ไม่ต้องไปสวดมนต์หรอก ส่วนพระรูปอื่นก็ไปสวดมนต์กันซะ พระฟิลิปเห็นหลวงปู่ชาให้ความสำคัญกับตนเช่นนั้น ยิ่งดีใจมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัว บรรจงนวดเท้าถวายหลวงปู่ชาอย่างตั้งอกตั้งใจ ในใจก็คิดว่า ทำไมเราช่างโชคดีเช่นนี้ ครูบาอาจารย์พระอรหันต์ท่านเมตตาเรา ให้เราได้ปรนนิบัติรับใช้ท่านเป็นบุญของเราเหลือเกิน ในขณะที่นวดเสียงสวดมนต์ของพระเณรก็ดังกึกก้องขึ้น ปราณประหนึ่งว่าเป็นเสียงสวรรค์หรือว่าเสียงเทพยดากำลังโมทนาสาธุการ กับความดีที่ท่านกำลังทำอยู่ ขณะที่ท่านกำลังมีอารมณ์กรุ่มกริ่มเคลิบเคลิ้มมีความสุขอยู่นั้นหลวงปู่ชาได้ยกเท้าถีบเปรี้ยงเข้าที่หน้าอกของท่าน จนท่านหงายท้องก้นกระแทกพื้นทันที ท่านรู้สึกงุนงงและตกตะลึงมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทันใดนั้นหลวงปู่ชาได้ชี้หน้าท่านแล้วกล่าวว่า พระองค์หนึ่งพูดติเพื่อนให้ได้ยินก็ไม่พอใจ พอได้ยินอีกองค์หนึ่งพูดว่า Good Morning แค่นี้กลับดีใจเบิกบานใจตลอดทั้งวัน อย่าไปดีใจเสียใจกับคำพูดของคนอื่น อย่าไปฝากใจไว้กับคนอื่น ต้องฝากหัวใจไว้กับธรรม แล้วหลวงปู่ชาก็เทศสอนกันใหญ่เลยว่า เป็นนักปฏิบัติไม่ควรปล่อยใจให้ไหลตามอารมณ์ ต้องรู้เท่าทันอารมณ์ทุกประเภท พระฟิลิปได้ฟังหลวงปู่ชาเทศกระแทกกิเลสในใจจังๆแบบนี้ น้ำตาท่านก็ไหลซึมเลย ไหลเพราะซึ้งใจในความเมตตากรุณาของครูบาอาจารย์ ที่ท่านอุตส่าห์สอนศิษย์ผู้โง่เขลา ท่านจึงน้อมนำคำสอนนั้นมาสอนตนว่า ตอนเช้าครูบาอาจารย์คงเห็นเราตกนรกทั้งเป็น เพียงเพราะคำพูดของพระรูปอื่น ท่านจึงพูดว่า Good Morning เพื่อดึงเราขึ้นจากขุมนรกขุมนั้น พอตอนเย็นก็บอกให้เรานวดเท้าให้ เพื่อส่งเราขึ้นสู่สวงสวรรค์ แต่สุดท้ายท่านก็ถีบเราลงมาข้างล่างบนพื้นดิน เพราะสวรรค์ไม่สามารถสอนเราได้ต้องเมืองมนุษย์เท่านั้น เพราะเราฝากใจไว้กับคนอื่น มันจึงต้องผิดหวังอยู่ร่ำไป ท่านจึงสอนให้เราฝากใจไว้กับธรรมแทน จะได้ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องดีใจกับอะไรอีก ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้ายังไม่กดติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ